มีคนฝากมาถาม
ครับ
วันเกิดโฟแล้วครับเรามี happy birthday ไปบ้างยัง
เออมี happy birthday
เขียนมาแล้วครับ Happy Birthday สี่สิบปีไปแล้วครับ
โอ้โห
ทักทักไม่ส่วนตัวหรือว่ายังไง
เกือบแสนยิตแล้วนะ <laughs> แต่ยัง แต่ยัง ยัง
อ่า
เออ
<laughs> กูโดนอีก <laughs>
ใช่
ใช่ครับ มีนิดหน่อยครับก็มีแค่ในนั้นนะครับ
เอา happy birthday ไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่เขาอยู่ครอบครัวเขา
เออ
ใช่
มี gift ไหมของขวัญได้
อุ้ยผ่านมาหลายปีแล้วนะพี่
ไม่ต้องหรอ
ไม่ไม่น่าต้องกิฟแล้วมั้ง
หรอ
อืม ต้องหาผัวให้เขาอย่างเดียวตอนนี้ <laughs> นั่นน่าจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุด
หรอ
<laughs> ใช่ครับ
มันก็ยังเป็นคนแบบเออความสัมพันธ์เลิศๆนะ
<laughs> เออ
สำหรับเราอ่ะ
สำหรับผมใช่ครับสำหรับเขาอาจจะแบบ
อืม
จริงจริงๆตั้งแต่ที่เหมือนคนลุ้นอยากให้กลับมา
<laughs>
return คือจริงๆการคุยพูดเล่นหน้าโซเชียลมันยังเหมือนเดิมไหม
ไม่เคยเจอเลยครับ หน้าเนี่ยแต่โซเชียลผมก็ยังด่ากันเหมือนเดิมครับ
อืมก็คือทุกอย่างก็ยังคุยเล่นยังอะไรเหมือนเดิม
อืม ใช่ครับใช่ครับ แมวผมก็อยู่ที่เขาเหมือนเดิมครับ
อืม
อืม
ก็ยังก็ยังคง
เขา
ก็ยังคง
อืม
เขาในวัยที่โต
ในวัน
โอ้ยพี่ในวัยอะไร
ขึ้นแล้ว
พี่พูดเองนะ
เขาในวัยที่โตขึ้นไงเออเราเราอยากจะบอกอะไรเขาไหมหรืออยากจะแบบเออให้เป็นห่วงอะไรเขา
ผมไม่ได้พูดนะวัยอะไรอะ <laughs> อืม เขาไม่น่าต้องห่วง ผมน่าจะต้องห่วงตัวเองมากกว่า จริง ๆ แล้วนะครับ
เพราะ
อืม
เพราะอะไร
เขาดูมีความสุขอยู่แล้ว ผมใช้ชีวิตเยอะไง
อ๋อ
อ๋อ
ผมใช้ชีวิตหนัก ใช่เขาไปเที่ยวเพลินเลย
เออ
ไฮโซเขาอะ
เออ
อืม
เขาก็จะคอยมีเราเป็นแบบว่า
เป็นคนคอยให้กับพลังลบ
คอยระบาย <laughs> คือเราไปเติมพลังลบเขา
ให้พลังลบตลอด <laughs> เออใช่ พอเห็นเขามีความสุขมากๆ เราต้องลบแหละ
จริงปะ
เดี๋ยวมันจะไม่ balance ครับ
มันมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงเหรอ
ชีวิตเราจะไม่ balance ครับ ผมเติมพลังลบให้ทุกคนแหละครับส่วนใหญ่
ถ้าวันวันหนึ่งที่เขาเออวันวันที่เขายิ้มได้เราก็จะคอยไปเติมแบบ
ให้เขาบึ้งลงมาหน่อย
ให้
ใช่
<laughs> สนุกไหมเอาดีๆความสัมพันธ์เนี้ย
สนุกครับ สนุกครับแต่จริงๆผมผมด่าทุกคนปกติอยู่แล้วครับใช่
อ๋อ ไม่สนนะ
<laughs> เออ
ไม่สนนะใคร
ใช่ครับ ความคิดมันแล่นครับเสียงในหัวมันดังไปหน่อยครับ
เออ ก็เลยพูดไปเลย
ออกตลอดเลยครับ <laughs> ใช่
โอเค